เองก็จะไปอ่านท้ายแมทเข้าใจป่ะ เองจะไปอ่านท้ายแมททำมะเขืออะไรเองอ่านท้ายแมทมันก็ด่าเองแล้วเองก็หัวร้อนแล้วเองก็โกรธแล้วเองก็เกี่ยวกัน อย่าให้พี่เล่นตัวนี้มันตัวเก่งพี่ไอ้น้อง เอ็งรู้จักตัวเก่งโมบี้เปล่า โอ้ เฮ้ย เอ็งเล่นเล่นโหมดอะไรแปดวีสองเหรอ เล่นโหมดแปดวีสองแล้ว hunter มาลุมตอนท้ายเกม ใช่ไหม หรือยังไง หรือว่าเล่นโหมด สี่วีหนึ่ง แล้ว survivor มาลุมกันท้ายเกมมาลุมเองตอนท้ายเกม อ่ะ แล้วมาด่าผมในในหน้าแมตช์เอ้าแล้วเองไปอ่านทำไมแล้ว ใช่พี่ใช่พี่นี่คือใช่อันไหน ทำไมกูโดน first blood อีกแล้ววะ เป็นไรไรกูคนเดียวเลยเฮ้ย เล่นแปดสองเล่นแปดสองหรือหรือเล่นสี่หนึ่ง เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ดูเอาวะ เอาดิไม่เอาก็บ้าแล้ว เฮ้ยใจเย็นเบาเบาเบาพี่เบา เบาพี่เบา มันจะบิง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  โอ้ย ยาวยาวหนวดมึงอะ เบาเบาเบา เบาโว้ย โตใจมาเลย เบาเบาเบา เบาเบาว่าแล้วก็ต้องมีบิง ว่าแล้วแปดสองครับแปดสองเออ มันก็ไม่แปลกหรอกเองต้องรู้ชะตากรรมตัวเองอยู่แล้วก่อนที่เองไปเล่นแปดสองพี่บอกเลย เซิร์ฟมันลุมอยู่แล้วเองจะให้เซิร์ฟปานีเหรอปันปันปันแล้วก็ออกเหรอทำใจเสือเชื่อพี่ อย่าไปซีเรียสมากมันแค่เกม มันก็แค่เกม ไม่ได้เล่นแล้วได้ทอง จบเกมก็คือจบเกมแล้วก็ถ้าเองไม่อยากปวดหัวปวดก็ เองก็จะไปอ่านท้ายแมทเข้าใจป่ะ เองจะไปอ่านท้ายแมททำมะเขืออะไรเองอ่านท้ายแมทมันก็ด่าเองแล้วเองก็หัวร้อนแล้วเองก็โกรธแล้วเองก็เกี่ยวกัน
Hello.
ต้นเรือขอขอขอนาฬิกาหน่อย ไปโอ้ยลุดลุน ชิบหายแล้วกูวิ่งผิดทางวิ่งผิดชีวิตเปลี่ยนปูน โอ้โห ขาไม้ขาไม้ลูก้าขาไม้ลูก้าลูก้าขาไม้ลูก้า เออแหละสวย ชิบหายแล้ว โอเคสวยสวยสวย อย่าให้พี่เล่นตัวนี้มาตัวเก่งพี่ไอ้น้อง เอ็งรู้จักตัวเก่งโมบี้เปล่า โอ้ ย โอ้โหกูจะทำ กูไม่ได้เข้าไปพับไม้มันเลยโอ้โห จะเอากูตายให้ได้ไหมไม่เอาคนอื่นเลยใช่ไหม ไม่เอาคนอื่นเลยใช่ไหมเอามันเอาคนอื่นละ เอาคนอื่นละ เสียงกรีด โธ่ เห็นมึงแล้วอยากกินหมึกย่างก็อยากกินเหมือนกันแต่เจ็บปากปากเป็นร้อนในอยู่ เป็นร้อนในอยู่ สิบห้าเครื่อง พี่คิวบอกพี่เบิร์ดเฟิร์สบัตไหนพี่คิววะไหนสตาร์เดอร์วะ ไม่เจอหน้าสตาร์เดอร์มานานมากแล้ว ขอบคุณร้อยดาวเดียมอนด์ขอบคุณครับตกใจเสียงกรีด หามึงจะตามกูอย่างเดียวเลย
Hello.
โอ้ย มันเล่นกับมึงแล้ว มันจะบิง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  มันจะบิงมันจะบิงโดนแล้วกูกูโดนแน่กูโดนแน่โอ้ยไม่โดนไม่โดนได้ไงวะช็อตนี้ไม่โดนได้ไงบ้าบ้าเลยบ้าเลยช็อตนี้ก็ไม่โดนอีกบ้ามากบ้ามาก บ้ามากบ้ามากโอ้ no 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 ประตูอยู่ไหน
Hello.
Help me ไอ้นี่ประตู ประตูอยู่ไหน โอ้มันก็กี่มันก็กี่มันก็โอ้ยใครก็ได้เราให้กูที่โอเค โอ้ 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 เกือบตาย เกือบตายเกือบตายโอ้โหเฮ้ย ตกใจหมดเลยอะ ตกใจหมดเลย โอ้ย ตกใจหมดเลยอะ โอ้โห ไล่ผมอยู่คนเดียวไม่เอาคนอื่นเลยอะโอ้โหไปละสุดยอดไป จบเกมจบเกม